กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอลบอลชาแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ ไปไป spot เลย spot เลย Dangerous Pan โอ้ฮีโร่ทั้งทีม <laughs> เซอร์เคิลยินดีต้อนรับ เดี๋ยวพี่ spot ให้ก่อนแล้วกันนะน้องๆ ฮีโร่ทั้งทีมว่ะ พี่ไม่น่ารอดว่ะ ฮีโร่ทั้งทีมเลยครับ พี่น้องครับ มา โอ้โห อยู่ไกลซะด้วย ปิดเสียงก่อนพี่ตตีในคลิป เป็นไงน้องพีคข้ามได้ปะโอ้เจ็บนั่นน่ะ เราไม่สนใจนายหรอกไรเดอร์ เรามีเป้าหมายชัดเจน เราไปหาเธอ เรารักเธอ
เรามาอย่าง เลเซอร์ ไกลเลย
อุ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบ
แม่เลเซอร์มาเลยนะตกใจเลยนะ แตกไหมล่ะแตกไหมล่ะ
มันไม่แตกเว้ย เฮ้ย พี่แตกอ่ะ โหแล้วชื่อเหลืองด้วย แม่เจ้า
แพทนี้น้องไม่เข้าใจคือตอนตายทำไมมันต้องเปิดกล้องซูมไว้ด้วย
<laughs>
ตายแล้วซูมออกมาให้หน่อยไม่ได้เหรอ
เกือบตายนะ
จะเอาอะไรถอด
เออ
เรากดมาแค่หลายคนนะ
เออทำไมเราเจอห้าคนวะ เหมือนที่เขา